มาดิมะม่วงครับเฮ้ยพันหกเอาดิวายเต็มหน้าโอ้โหมาเฮ้ยห้าพัน เฮ้ยเอเต็มหน้าเฮ้ยหกหมื่นโอ้โหสุดจริงเอาว่ะเฮ้ยแตกมาถึงหรือเปล่าแสนอะถึงอุ้ยแสนหนึ่งเฮ้ยมาครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหแตกอะไรขนาดนั้นครับเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ กับผมสโนว์บอลครับ วันนี้อยู่ในตลาดน้ำครับ กับงบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ เดี๋ยวมาดูอ่า line up กันหน่อยนะครับ วันนี้จะปังหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ scatter วายนะครับ อะไรนะปลาหมึกเหรอ มะม่วงชมพู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลายอื่นๆนะ แล้วก็มีวายนะครับ สอง สาม สี่ แล้วก็เกมนี้ใช้ scatter สี่ตัว สามารถซื้ออ่า free game ได้นะครับ เกมนี้นะ ก็มาดูในเรื่อง bet กันหน่อยครับ ขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุด สี่ร้อยบาทครับ ปกติเกมอื่นมันเท่าไหร่นะ สองพัน ใช่ปะขอเริ่มต้น bet ที่ สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวกดสักอ่าสิบรอบก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กดโบไปเลยครับ มาดิ มา มา โอ้ยสิบ สิบ แล้วก็หมด เอ้ย มาดิ สวย ขอสวยๆหน่อย เออ เคมาวายมาครับ เคมาวายมาสวยครับ มา ขอต่อเนื่องหน่อย โอ้โห มา หมดยัง หมดว่ะ ได้ไม่กี่บาท ได้น้อยเกิน ผม bet น้อยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ bet น้อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตก เออ นี่ไง มา เอาดิ โอ้โห เอาวะ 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 มา สิบสองรอบครับ free game ขอลองกันหน่อยจ้า เออ มา ปังปัง ขอเด็ดๆหน่อย ขอเด็ดๆหน่อยครับ ขอเด็ดๆหน่อย โอ้โห รอบแรกก็หายครับ รอบสองก็หาย เอาละไง เอาละไง เออ มาดิวายมา ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องมาสวยครับ โอ้โห ได้เหมือนเพิ่มเยอะห้าบาท มา บวกไปสามสิบหกครับ โอ้โห มา คูณสี่ คูณไปแล้ว โอ้โห กำลังจะบอกว่าคูณไป คูณไปที่ไหนได้หมดซะงั้นครับ เอาดิ โอ้โหว่ะเหลือเจ็ดรอบตอนนี้ เอ้ย มาดิ มันได้ free spin เยอะนะ ต่อรอบครับ แต่ มันยังเข้าน้อยๆอยู่นะ ผมมองว่าตอนนี้นะ ดูกันหน่อยครับ กับงบแค่นี้นะ วันนี้ขอบวกปังๆสักรอบนึงนะครับ เออ ช่วงนี้แบบ เออ เล่นไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ ก็มีบางวันนะครับ ทั้งได้ทั้งโดนนะ ตอนนี้เหลือสามรอบครับ ตอนนี้ยังบวกอยู่ที่ร้อยห้าสิบสองบาทนะ โอ้โห อย่าบอกว่าหมด รอบสุดท้าย ไง เอ้ย นี่ไงเจ ยังไม่หมดครับ โอ้โห แต่ก็หมดครับ สุดท้ายหมดครับ รวมเงินมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ มา เดี๋ยวผมจะเล่นวิธีแบบ ถ้ามันแตกก็ขยับ bet นะครับ แตกก็ขยับ bet เลยนะครับ เล่นประมาณนี้ก่อนนะ ขออยู่ที่สามสิบครับ มา ขอลองสามสิบรอบเลยครับ รอบนี้ ขอแตกปังๆหน่อย สามสิบบาท ดวงเลยนะครับกับงบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะ โอ้โหล่วงอย่างไวครับเหลือพันห้าโอ้โหอะไรอะไรวะเนี่ยเออมา ตกตกตัวเดียวตัวเดียวตก ตกหน่อยเออนี่ไงแถวแรกมาครับสวยครับมา สิบสองรอบเหมือนเดิมครับมันยืนพื้นที่สิบสองรอบเลยนะเกมเนี้ยแต่มันจะได้เยอะหรือเปล่าครับอีกเรื่องนึง มา มันจะเปลี่ยนทั้งหมดเป็นทองนะครับมันจะบอกอย่างนี้นะแต่ผมไม่รู้มันจะทองให้ผมหรือเปล่าเนี่ยว้าวอีกแล้วโอ้โห ชิบหาย ไม่มาดิประเด็นนะเออมาสวยครับต่อเนื่องหน่อยโอ้โหไม่ขึ้น หมดว่ะ นั่นไงโอ้โหเนี่ยมันหายอย่างนี้แหละครับ มันหายบ่อยเหลือเกินครับช่วงนี้ มา ต่อโอ้โหได้ดอกเดียวครับตอนนี้ โอ้โหเหลือสาม เออมาดิมันไม่มีวายนะครับตอนนี้นะผมก็รอวายอยู่เหมือนกันนะต้องรอวายเข้าอะครับเกมนี้นะมันถึงจะได้เยอะนะแต่ค่อยๆเล่นไปก่อนครับตอนนี้ก็อ่าขาดทุนประมาณร้อยสองร้อยครับ มาดิ หมดครับมาเท่าไหร่แปดสิบห้าบาทโอ้โหอนาถาเหลือเกินครับไม้นี้ได้น้อยจัด ขยับ bet ครับเหมือนเดิมครับถึงจะเหลือน้อยก็วัดใจไปครับก็วิธีที่เล่นก็ส่วนใหญ่มันมันปรับแล้วมันก็แตกนะครับมาเก้าสิบบาทสามสิบรอบครับมาเอาดิ มาเอ เออมาวายมาวายวายมาสวยครับเอาดิเอาดิวายมาเออมาคูณคูณไปไหนหมดมาครับสวยหกร้อยเก้าสิบสามเอาดิมาครับเฮ้ยของจริงพันหกยี่สิบ มาดิโอ้โหมาสามร้อยต่อเนื่องอุ้ยหนึ่งหมื่นโอ้โหสุดจริงครับสุดจริงมาดิอีกร้อยเจ็ดสิบห้าเอาเรื่องจัดครับโอ้โหบวกมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกเอาว่ะไม้นี้แหละครับเกิดครับเกิดครับโอ้โหมาของจริงครับบวกมาเน้นๆสวยครับเออบวกมาอีกหนึ่งร้อยแปดบาทเอาว่ะ โอ้โห มีที่ไหนครับสุดจริงครับโอ้โหบวกมาหน่อยไม้นี้ มาดิครับหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสามเอาว่ะ โอ้โหมาจากเหลือพันห้าครับมาดิครับบวกมาอีกต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องมาโอ้โหนี่อีกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเอาดิ มามาขอ scatter สองตัวครับ scatter ขอสองตัว เข้าหน่อยโอ้โหหมดว่ะ โอ้ดอกนี้บวกมาเท่าไหร่ครับพันเก้ายี่สิบเอ็ดบาทครับอุ้ยได้อยู่นะขึ้นมาสองหมื่นครับแป๊บเดียวโอ้โหมาตก ตกมา ตกแล้วแหละ ตกแล้วแหละ เอออย่างนี้ละครับมาครับโอ้โหดอกนี้หวานเจี๊ยบครับ bet เก้าสิบบาทขอแตกปังๆหน่อยนะครับ ขอแตกดีๆหน่อย มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเป็นทองครับมันบอกนะเปลี่ยนเป็นทองมาให้หมด ขอหน่อยหมายแรกโอ้โหว้าวอีกแล้วครับสภาพนี้มาดิวายมาครับของจริงรอบนี้สิบโอ้โหสิบสิบมาสิบโอ้โหคิวมาสิบสิบ โอ้โหสิบไม่มาครับถ้าสิบมามันจะได้เอ้ยต่อวายก็ไม่ได้เอาอะไรวะเนี่ยเออมาดิเนี่ยสิบมาสามร้อยสิบสองคูณไหมครับ โอ้โหคูณห้าขอหน่อย อุ้ยเหลือหกรอบว่ะมาดีเออวายคิวคิวโอ้โหไม่ได้อะไรวะ ไม่เข้าเลยว่ะเหมือนเดิมเหรอแตกหน่อยเออวายมา มาดีมาม่วงครับเอ้ยพันหกเอาดิวายเต็มหน้าโอ้โหมาเฮ้ยห้าพัน เฮ้ยเอเต็มหน้าเฮ้ยหกหมื่นโอ้โห สุดจริง เอาว่ะเฮ้ยแตกมาถึงหรือเปล่าแสนอะถึงอุ้ยแสนหนึ่งเฮ้ยมาครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหแตกอะไรขนาดนั้นครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทเอาว่ะ โอ้โหของจริงครับเกมนี้นะไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรครับไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรตอนเนี้ยโอ้โหมันแตกแบบแตกแตกชิบหายครับตอนเนี้ย โอ้โหมาครับมา โอ้กำไรครับตอนนี้นะวันนี้กำไรกำไรเยอะมากครับกำลังจะบ่นเลยนะว่าเออสองสามวันแบบเล่นไม่ค่อยได้เลยนะโอ้โหมาวันนี้ครับของจริงครับมาต่อหน่อยหมดครับรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหมาบวกมาทั้งหมดครับ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทว่ะโอ้โหสุดจริงครับมา มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหผมกดหยุดเลยนะครับก็ได้กำไรแล้วนะครับผมจะหยุดเท่านี้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ